ทุกโรงงานใหญ่ๆ รวมไปถึงห้องครัวและที่อยู่อาศัยย่อมมีปัญหา โดยเฉพาะแมลง เสี่ยงทำให้มาตรฐานลดลงและถึงขั้นอาจถูกสั่งปิดปรับปรุงได้ ปัญหาเรื่องแมลงจะหมดไป ถ้ามีตัวช่วยดีๆ อย่างมิราคุน ปฏิวัติการพ่นรมควันแบบแห้งด้วยเทคโนโลยี CO2 มิราคุนมีประสิทธิภาพควบคุมแมลงหลายชนิด รวมถึงยุง แมลงวัน แมลงสาบ และแมลงศัตรูโรงเก็บ ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ใช้เวลาฉีดพ่นไม่นาน สามารถกลับเข้าใช้พื้นที่ได้ปกติ ไม่ทิ้งคราบเปียก และคราบน้ำมัน ไม่ติดไฟ ไร้กลิ่น กระจายตัวได้ดี แทรกซึมเข้าถึงแหล่งหลบซ่อนของแมลง ประสิทธิภาพในการจัดการและขับไล่ดีเยี่ยม มิราคุนมีส่วนร่วมให้สังคมยั่งยืนด้วยการปกป้องสิ่งแวดล้อม คาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากการรีไซเคิลจากโรงงานปิโตรเคมี ถังที่มิราคุนใช้หมุนเวียนได้ถึง 20 ปี ใช้แรงดันก๊าซเป็นแหล่งพลังงานในการฉีดพ่น โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรือแหล่งพลังงานอื่น ๆ ใช้ควบคุมและจัดการกับแมลงในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย รวมทั้งในห้องครัว ร้านอาหาร ที่พักอาศัย คลังเก็บสินค้า โรงงานอุตสาหกรรม ยานพาหนะ ไซโล ห้องสมุด โรงพยาบาล พิพิธภัณฑ์หรือที่อื่น ๆ ที่เป็นแหล่งรวมตัวของเหล่าแมลงไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วย หมดปัญหาแมลงกวนใจ เลือกใช้มิราคุน ผู้ช่วยในการจัดการแมลงไม่พึงประสงค์ต่อบ้านและธุรกิจของคุณ